สวัสดีครับ นี่คือ Insight News งานเข้านางเอกดังโดนชาวเน็ตโยงทำคู่วิวเจษส่อแววเลิก จากกระแสข่าวการเลิกราของคู่พระนางชื่อดัง วิววรรณรสและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์แถมฝ่ายหญิงยังโพสต์แคปชั่นเศร้าๆลงอินสตาแกรมว่า ชีวิตสั้นเกินกว่าจะเสียเวลาไปบินกันเถอะ และมีแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจวิวมากมาย และอีกประเด็นหนึ่งที่ฮือฮาเมื่อมีคอมเมนต์โยงถึงนางเอกคู่จิ้นในตอนนี้ของเจษอย่างปราง กัญญ์ณรัณทั้งคู่แสดงละครเรื่องเดียวกันคือ บุหงาส่าหรี ทางช่อง one 31 โดยคอมเมนต์ดังกล่าวบอกว่า เจษไม่เข้ามากดไลค์วิว ตั้งแต่เล่นละครเรื่องนี้ เจษลงรูปจูบปรางบ่อย อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้วิวน้อยใจ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ